เอาละครับก็สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Hotel Hideaway กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ ผมจะมาสุ่ม อ่าความจริงผมก็สุ่มกันได้แล้วทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นชุดเป็นเซตใหม่เป็น อ่าเซตกษัตริย์นะครับผมผมได้มาสองชิ้นแล้วนะทุกคนก็ได้จากหัวมาห้าดาวแล้วก็รองเท้าห้าดาวครับผมอ่ะได้มาสองชิ้นแล้วนะแต่ผมเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ คุณผู้ชมรู้ไหมคือผมเสียไปทั้งหมด ประมาณสี่ร้อยครั้งนะครับผมสี่ร้อยเลยนะ โหถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาสุ่มอีก หนึ่งร้อยครั้งให้ทุกคนดูกันนะครับผมเหลือแค่สองชิ้นเท่านั้นนะแล้วก็มีเซตใหม่เข้ามาสามเซตเลยนะรวมทั้งหมดนะครับผมมีเซตกษัตริย์แล้วก็มีเซตอวกาศนะครับผมแล้วก็มีเซตนินจานะครับผมแล้วก็มีเซตสองดาวเข้ามาใหม่ครับผมใจสั่น อ่าอันนี้ก็ถือว่า ผู้เล่นใหม่เอาไปใช้ได้ชิวๆผมว่ามันก็ดูสุดเท่ดีนะอ่ะเซตนินจาผมได้อันเนี้ยแม่งมาซ้ำสองอันเลยเมื่อวานแม่งโคตรเซ็งเหมือนกันมีทั้งหลายอันทำไมไม่ให้มาวะงง โอเคครับผมก็สำหรับเหมือนเดิมถ้าคุณได้เซตห้าดาวครบ คุณก็จะได้หมื่นหนึ่งนะครับผมหนึ่งหมื่นเพชรนะเออถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็มีเซตนี้ที่ผมไม่มีนะมันรู้สึกว่าเซตนี้จะเป็นเซตเก่านะครับผมอ่าเซตนี้น่าจะเป็นเซตเก่าเซตนี้ก็เซตเก่าเพิ่งรีเข้ามาใหม่นะครับผมแต่เซตกษัตริย์เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเข้ามาใหม่แหละน่าจะเข้ามาใหม่เลยพวกนี้มันน่าจะแบบ reset มาแต่เซตกษัตริย์เนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะผมก็ เล่นเกม Hotel นี้มาไม่นานมากครับผมอืม เดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มทั้งหมดร้อยครั้งนะครับผมโดยการใช้เงินนะเพจผมก็หมดแล้วเมื่อวานนี้ใช้ไปประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะก็ หมดตูดเลยครับผมอะ เจ็ดหมื่นสองพัน ครับหนึ่งร้อยครั้งซื้อครับผมโอเคครับผมก็ ผมจะมีสูตรเฉพาะของผมนะแต่ในความคิดผมว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละแต่ว่ามันไม่เกี่ยวมากแต่มันคือความเชื่อของแต่ละคนนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับผมผมจะเอาจุดเนี่ยจุดที่โดน โดนชี้เป้าอ่ะให้มันตรงกับอ่าสีเหลืองนะครับผมก็คือสี่ดาว เหมือนกับว่าสี่ดาวเปิดมาก็ต้องได้ห้าดาวเหมือนว่าได้เวลถัดไปอะไรอย่างเงี้ยเออโอเค วันนี้หนึ่งร้อยครั้งครับผมเรามาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่าครับผมไปสิบครั้งครั้งแรก โอ้โหเกลือมาก่อนเลยครับผมตอนนี้ เฮ้ยเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเองนะเฮ้ยเหลืออีกตั้งหลายชิ้นเลยนะที่ยังไม่มีอ่ะ ผมว่ามันน่าใจนี่หน่อยนะแต่ผมไม่มีอันนี้นะ ไม่ได้ซื้อไว้ เพราะว่ามันเพิ่มดวงให้นะครับผมเออใครมีใครมีก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะว่ามันเปิดได้ดีขึ้นกว่าเก่าหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันดีผมก็อาจจะเติมนะเติมสุ่มนะครับผมเติมเพื่อมาสุ่มในนี้เพราะว่าเฮ้ยเลยเฉยเลยมัวแต่พูด เพราะว่าผมสุ่มมาเยอะมากแม่งคือแบบไม่ได้เลยเลยทุกคน เซ็งเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปอีกทีนึงตอนใต้สี่สี่ดาวแล้วกัน อ่ะโอเคได้แล้วครับผมอ่ะ มาสุ่มมันสิบครั้ง ไป เฮ้ยมาแล้วแดงมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสื้อผมยังไม่มีทุกคน เฮ้ยผมขาดอีกตัวเดียวนะเนี่ย เฮ้ย ปึ้ง เหลือแค่ตัวเดียวผมจะได้หนึ่งหมื่น เอ็ม ทุกคน เช็ดแค่อีกตัวเดียวเท่านั้นคือกางเกงทุกคน สูตรของผมมีอีกสูตรหนึ่งคือถ้าคุณได้สีแดง หรือว่าสี่ดาวแล้วให้คุณเปลี่ยนแมปครับอันนี้คือสูตรของผมนะคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แล้วก็มันอยู่ที่ดวงมันก็มันก็ก้ำกึ่งอยู่ที่ดวงด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเออแต่ว่า ผมคิดว่านะการเปลี่ยนเมืองอ่ะมันทำให้แบบว่าทุกอย่างมัน reset ใหม่หมดนะอันนี้คือความเชื่อของผมนะครับอ่าว่า มันจะ reset ใหม่หมดคุณมันก็ต้องมาสุ่มใหม่แต่ถ้าคุณก็เหมือนเกมทั่วไปอะทุกคนคือคุณเปิดได้ห้าดาวแล้วใช่ไหมของดีแล้วแล้วคุณไปกดเปิดใหม่มันจะทำให้คุณไม่ได้ของดีนะคือมันเหมือนได้ดีไปแล้วอ่ะคุณจะได้ซ้ำมันก็ดวงดีเกินไปนะทับทับซ้ำสองเกินไปโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มให้ถึงสี่ดาวเอ้ยสุ่มให้มันชี้เป้าถึงสี่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงครับ โอเคถือว่าเร็วมากเลยนะเมื่อกี้สองครั้งเองอ่ะเรากดสุ่มมันอีกครับผม ขอแค่ชิ้นเดียวห้าดาวเนี่ย แต่ว่ามันยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีแค่หนึ่งร้อยครั้งนะครับทุกคน ถือว่าอืม ยากเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไป วาร์ปไปเลยครับ อ่ะโอเคโอ้โหทำไมผมพูดคำว่า เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับอ่ะแม่งปุ๊บกดเจอเลยตาที่สองโอ้เร็วเกินไปลุยกันต่อครับผม เหลือแค่กางเกงเท่านั้นนะ ขอหน่อยเถอะ มา สุ่ม เหลือทั้งหมดหกสิบครั้งนะโหถือว่ามาเร็วเหมือนกันนะครับทุกคนโอเค ไป โอเคครับ แม่มา แม่ผมมาแม่เอาข้าวมาให้นะครับผมทำงานอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวเรา สุ่มไปแค่ อ่ะโอเคเจอแล้วครับผมมา กดสิบอีกรอบนึง โอ้ยครึ่งทางแล้วทุกคนผมขอเถอะเหลือแค่ชิ้นเดียวเฮ้ยเดี๋ยวผมขอกดอันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้มันน่าจะเปลี่ยนแล้วมั้งอะ มากดตรงนี้ด้วยนะคือสูตรของผมอะผมคิดว่าไอ้คำว่าอะไรเอ่ยเนี่ยมันจะทำให้มันไม่ออกซ้ำนะไอ้พวกเซตนี้ คือมันเป็นแบบว่า ความเชื่อของแต่ละคนนะทุกคนโอเค อ่ะโอเคได้แล้วครับผมอ่ะปะ ขอนี่เถอะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมกางเกงจริงๆ ทำไมในกางเกงก็ขอเสื้อก็ขอเสื้ออ่าอะไรอะเสื้อของ ชุดอวกาศนะโอเค ผมไม่ได้มาต่อชีวิตต่อเพน จะถือว่ามันยากเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขายของมาแล้วมาเจอใหม่ครับผม อ่ะเอาละครับผมก็ขายได้มาตั้งหมื่นหกเลยนะถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันได้ประมาณรอบนึงเลยอ่ะ คือสิบรอบอะนะหมายถึงสิบรอบ <laughs> โอเคผมขอซื้อเลยแล้วกันนะครับผมเออเพื่อคือเหมือนว่าซื้อเสริมดวงกันไปโอเคเดี๋ยวเรา หานะฮะ อ่ะโอเคเจอไวมากเลยเจอเจอไวขนาดนี้ทุกทีที่พูดนะขอแบบเจอไวแบบห้าดาวอย่างเงี้ยอีกกางเกงแค่นี้ผมดีใจเลยจริงๆเออ เออยากเหมือนกันนะตอนนี้นะฮะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเมืองก่อนดวงไม่ค่อยจะดีแล้ว <laughs> นะฮะลองลองแดงกันบ้างดีกว่าเอาทุกคนมาสุ่มลองแดงหน่อยลองแดงอยากลองแดง มาแดงได้ไหม ลองแดงมาแดงโอ้โหไม่ได้ <laughs> โอเค ยากเหลือเกิน อ่าโอเคได้แล้วฮะมาเร็วมากเลยนะทุกคน ไปขอแดงหน่อยเฮ้ยได้หมวกว่ะหมวกกูขาดอะไรบ้างวะเนี่ยนินจา เหลือนินจาอย่างเดียวอย่ามาซ้ำโอ้ยมาซ้ำทำไมวะเนี่ย เซ็ตมันมีเยอะแยะที่กูไม่มีมึงจะมาทำไมนี่ตัวซ้ำเนี่ยเฮ้ย โอเคผมมาเร็วมากไป นี่โอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยทุกคน ไปเหลืออีกสองครั้งแล้วทุกคนเฮ้ยเราจะได้เซ็ตเราจะได้แค่ เสื้อเหรอเนี่ยโอ้โห หนึ่งร้อยครั้งได้สีแดงมาหนึ่งครั้งนะครับผมคือผมคิดว่าหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเป็นอัตราในการที่จะได้ ของดีที่สุด ในร้านค้าที่คุณยังไม่มีนะหนึ่งชิ้นการันตีเลยผมคิดว่านะโอเคเปิดปะ โอ้โห เราน่าจะสุ่มได้ประมาณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเออ ไปครับ อ่ะโอเคครับผมก็ได้ละแล้วเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคนแล้วก็เหลืออีกแค่เงิน ในร้านอีกที่ที่ผมต้องไปขายน่าจะได้น่าจะได้ประมาณอีกรอบหรือสองรอบนะครับผมแล้วก็ ผมอยากให้มันปิดภายในคลิปนี้แบบห้าดาวแตกอย่างเงี้ยเออ หนึ่งร้อยครั้งอ่ะทุกคน แบบแตกเลยทีเดียวอ่ะคือผมว่าจะเป็นคลิปที่ดีที่สุดเลยอ่ะของผมอ่ะที่เปิดนะโอเคสิบครั้งครับผม ไป กด โอ้ยแตกแล้วแตกจริงๆด้วยหัวแตกเลยไม่ใช่หน้าแตก <laughs> โอเคครับผมผมก็ขายมาได้ที่เรียบร้อย ได้ประมาณสองหมื่นเลยนะ สวยที่เป่งนะ อุ้ยขึ้นตรงนี้พอดีเลยแล้วกูกดซื้อมันก็หายแล้วอะหรือยังอยู่อะอยู่ดิ โอเคนี่เป็น <laughs> สุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยแม่งเอ้ยสูตรกูจบแล้ว เออโอ้โหไม่มีอะไรมาทุกคนก็คงจบคลิปเป็นเท่านี้ดูจากแล้วนะฮะก็ถือว่าเรทมันก็โอเคอยู่นะเพราะว่าผมได้มาหนึ่งร้อยครั้งก็ได้ประมาณ ทั้งหมดได้แดงมาหนึ่งแล้วก็ได้อ่า สี่ดาวประมาณสองตัวใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด สองหรือสามเนี่ยน่าจะสองนะครับทุกคนเออถือว่า เร็วอยู่นะเฮ้ยผมได้ประมาณอีกครั้งหนึ่งอ่ะโหนี่ขายของหมดเลยนะ เหมือนอยากได้จัดนะโอ้โหมาพอดีเลย มึงล่อกูเนี่ย โอเคกดเลยนะครับผมตามสุดท้าย ตึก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 โอ้ยสีม่วงมาสองเลยนะ เอาละครับทุกคนก็ จบคลิปเป็นที่เท่านี้นะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับเสื้อนะครับผมเออ นี่นะครับก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมเสื้อโอเคเหลือแต่กางเกงอย่างเดียว อืมหรือว่าเรียกว่าโจงกระเบนก็ได้ผมคิดว่านะ มีคนมาทักอยากได้อ่ะ <laughs> โอเคครับผมก็กว่าจะได้ก็คือเสียไปเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ ตีเป็นเงินก็ประมาณห้าถึงหกเจ็ดร้อยได้นะ เกมนี้ถือว่าไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับผมเป็นเกมเด็กนะแต่ผมคิดว่ามันมันได้ทางสังคมคุยกันได้แล้วก็คุณสามารถ คือแต่งแฟชั่นโดยสวยได้นะครับผมเออก็ผมขอจบคลิปเป็นที่เท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องไปตัดอีกทีนึงนะโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็สูตรนี้ก็ไปลองกันได้ครับผมถ้าสำหรับคนที่เปิดได้เกลือเกลือบ่อยๆนะผมก็ลองให้ลองใช้สูตรนี้ดูเพราะว่าที่ผมได้ครบทุกเซตมา ตอนที่มันยังไม่มีเซตใหม่เข้ามาผมใช้สูตรนี้มาโดยตลอดนะเออ บอกสูตรกันตรงๆเลยเนี่ยผมไม่เคยงกอยู่แล้วโอเค ก็แล้วแต่ความเชื่อด้วยนะครับผมก็ ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับผม